หน้ามีความบาดเจ็บ โอ้เกือบโดนชนละ สวัสดีครับท่านผู้ชมไม่รู้จริงๆจะพาไปสำรวจ เดี๋ยวแฟนผมอยู่ไหนกด E เปิดนั่งก่อน ข้ามไปเลย อะไรอ่ะ ฉันคือเงินระบอกนะ ฉันอยู่ข้างๆนายมานานแล้ว ฉัน เล่นฉันอยาก เรียน ผมจะเล่าเรื่องราวของผมชีวิตเก่าๆของผมให้ฟัง ชีวิตของผมน่ะเกิดเหรอ ผมอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา ผมมีอาการ ตับ ไต ผมมีอาการบาดเจ็บ ผมเลยต้องมาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ นี่วันแรกที่ออกจากโรงพยาบาลนี้แต่ทีดูสิใหญ่มาก ไปกันเลยแล้วกัน <laughs> คุยกับเพื่อน โอเค เท่ดีลุงเท่ดีขอกดอ่ะ ผมขอถามชื่อลุงได้ไหม ได้สิหลานเอ้ย ลุงชื่อว่าจอนนี่ <laughs> เป็นชื่อที่เก๋ามากลุง ดูจากสภาพแล้วไม่ค่อยแก่
ชื่อจอนนี่
จอแดนผมชื่อจอแดน ผมชื่อจอแดน
ผมชื่อจอนนี่จอแดนอะไรตอนแรก จะชื่อจอนนี่
ญาติของผมยังไงทำไมชื่อจอแดนเหมือนกันเลย จอนนี่นี่หว่าจอนนี่ ไม่ใช่แล้วไปดีกว่า ไม่อยากคุยต่อแล้ว โอเค มองที่หลังก่อนมองด้านหลังมองหน้า รถเยี่ยมยอด ขึ้นไปนั่งสุดยอดเลย ไข เราจะขับรถไปที่เที่ยวทะเลกันนะ จุดมุ่งหมายผมคือทะเลโอ้ยอย่าขอโทษครับ ขับรถไม่ค่อยเป็นครับขอโทษครับขอโทษโอ้โอ้ล้มแล้วโอ้ยก็ตำรวจไม่จับเอาก็ว่าแล้ว เป็นการขับรถที่ยากลำบากอ่ะโอเคไปกันเลยแล้วกันเจอไอ้ หยุดก่อนหยุดถอย แล้วทะเลอยู่ทางไหน นั่นคือทำขาของเรา แผน ที่ ไปดูแผนที่ ลองเปิดดูสิ โอ้ เป็นคนรวยนี่มันดียังไง รถยังหรู อ๋อ ถึงร่างจะสมซ่อนแต่รถหรูมาก แล้ว โอ้รถยังหรู มีเก็บได้ด้วย ยังหรูครับ บ้านผมนี่หรูจริงๆเดี๋ยวพาไปสำรวจ เดี๋ยวแฟนผมอยู่ไหนกด E นั่ง <laughs> มีข้ามเดินข้ามไปได้ อะไรอ่ะ ฉันคือหุ่นยนต์โรบอทนะ ฉันอยู่ข้างๆนายมานานแล้ว ซึ่งฉันจะ เปลี่ยน <laughs> ดูหน้าแฟนก่อน
Smell that? Smell it? Smell it? Don't run, baby.
อี ผ้าก่อน เราจะเปลี่ยนเสื้อกัน ต้องเท่แน่ เอานี่ดีไหมหรือนี่ดี เขียวดำๆลายนี่เอานี่ละกันดับเบิลคิง นี่คือตัวที่เราชอบใส่ นี่แหละเราได้เสื้อที่เราต้องการแล้วเสื้อจอแดน ห้องน้ำ ลงรถ แฟนเราอยู่ไหนอ่ะ ที่รักที่รักที่รักอยู่ไหน ก็ทาสีใหม่เท่านั้น
Spill. Our fires burn bright,
โอเค หนังสือสำหรับ ชายชาตรี
especially when you're breaking apart furniture and burning it in a barrel to
คิดถึงเหลือเกิน
wife turns tricks to buy food.
วัน ที่
We know America is
นี่คือนางนะนี่คือรูปนางนะรูปบนนั่นนางอ่ะส่วนรูปล่างคือ
Congressman to
พี่สาวนาง
our newest bailout.
พี่สาวของแฟนแล้วแหละ
United we stand.
ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้เลยพออยู่ในบ้านแฟนเรากด E ในการนอน <laughs> ฝันดีนะเพื่อน สบายไหมเพื่อนสบายไหมเพื่อนสบายไหม กี่โมง ตอนเย็นละงั้นนอนอีกรอบ เอาเพื่อนนอนอีกรอบมันจะทำให้นายตื่นอีกครั้งหนึ่ง มันจะทำให้นายตื่นเต็มตาดึกเต็มคืน เอาอีกรอบ อ่ะเอาอีกรอบเพื่อนเอาอีกรอบ นี่รอบสุดท้ายละ เย็นหรือตื่นเที่ยงจะดูกันไปดูกันเลย ดึกดึกเยี่ยมยอดเวลานี่นี่แหละ ที่เราจะมากันนะ เวลาเนี่ย นี่คือเวลาของเจ้านะเจ้ารถอีซีปอร์ต ไม่อยากให้มันพังเลย เพราะว่า
I'm really sorry.
บีบแต่ไล่เลยบีบแต่ไล่เลย โอ้ยหิมะ ตั้งชื่อเลยตั้งชื่อรถนะหิมะโอเค เจ้าหิมะลูกพ่อพ่อจะดูแลลูกดีๆลูก ลูกพ่อจะดูแลลูกดีๆเลยหิมะ งามหยดย้อยจริงหิมะ พ่อจะไม่ยอมให้ลูกเป็นอะไรนะเจ้าหิมะ หิมะลูก พ่อ
Hey, girl, what you doing?
โอ้ผมรักหิมะ สุดยอดเลยจอแดนรักหิมะหิมะ
Man, fuck
หิมะตาแตก
That's crazy.
หิมะตาแตกหิมะตาแตก หิมะหิมะ หิมะตาแตก
OG gonna knock this mark out.
Look out the way!
เอา
Sell out, bitch. Cock-sucking asshole. If the 99% don't get off their ass, we'll all be fucked.
Man, don't you know stealing is wrong?
Fucking hell, man.
เขาก่อนนะ เขาก่อนเบ็ด โอเค เดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวกลับก่อน <laughs> กลับก่อนกลับก่อนทางกลับบ้านอยู่ไหน ทางกลับบ้านอยู่นั่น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 โอเคอีกนิดเดียวเท่านั้นโอเคโอเคโอเคกลับบ้านง่ายๆกลับบ้านง่ายๆกลับบ้าน
And you ain't nothing but a punk.
เลี้ยวอ้าวกดที่ขวาไว้กดที่ขวาอย่ากดที่ขวา อย่ากดที่ขวาอย่าเผลอกดที่ขวา โอ้ยเอาตัวใหม่กลับก้อนเอาตัวใหม่กลับก้อนซึ่งตัวใหม่เป็นไงบ้างโอเค
You brought this on yourself.
โอ้ โอ้โอ้ยิงนะยิงเปิดฉากยิงแล้ววะ ไอ้พวกนั้นแม่งเกิดยิงวะ มีคนจะต่อต้านเราคนหนึ่ง มีคนจะทำร้ายเรา แล้วก็ต่อต้านเราด้วยโห คนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าโอ้ใหญ่สุดเลย รถชนบ่อยๆกระจกด้านข้างหาย กลายเป็นรถลีมูซีน
Hey, Franklin, why don't you come over here and let me take care of that lonely ass?
ถอยมา ในเมื่อหิมะหายแล้วหิมะพังแล้วล่ะ นี่คือที่ใหม่ของเจ้านี่คือ หิมะเอา
Holy shit!
Holy shit เลย holy shit เลย นี่นี่นี่ได้แล้วดีได้แล้วดีได้เลย เก็บเลย งามหยดย้อย ได้รถคันใหม่มากลับไปบ้าน ในเมื่อขโมยหิมะฉันก็จะขโมยของนายไป อะไรเนี่ย มา นั่งอีกแล้วเลย
Can you please be normal today, Auntie?
ที่รัก มานั่งอีกแล้วเลย
Ended up helping the opposition.
อะไรกันนั่นเนี่ย
These are natural gas wells,
Stay normal now, Auntie D.
ผมให้มันนั่งด้วย ได้ไหม
not three old queens into P&P. What? Oh,
What's up, Auntie D?
นั่ง ด้วย
no, what have I done? Maybe I'll donate some money to charities. Build a statue of a kid in a wheelchair? That will clear my conscience.
เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
I've come to save the day again.
นี่คือเรากำลัง
From you. The common herd needs a genetically superior synthetic fiber-clad sociopath lunatic to look up to.
กินของเล่น นะ กินของเล่นมีอะไรกินของเล่น อร่อยอร่อย
Not a soy latte sipping dweeb with a flaccid...
กินของ เล่นกินเลยทำ
Well, you get the point.
งำงำงำ อร่อยอร่อย
But first,
โอ้โอ้โอ้ของ
I'm off to drill some oil wells in environmentally sensitive wetlands.
เล่นติดคอของ เล่นติดคอ โอ้โห
<laughs> Goodbye, impotent rag. No! I must stop him.
วาง
To the impotent mobile!
Man, this stuff does nothing for me. Nothing at all.
อย่าเมา
Fuck, I should get something stronger, man.
อย่า เมา
It's doing nothing. So why do I do it? Shit. Who do I smoke so often?
อย่าเมาสิ
Why do I smoke so often?
อย่าเมา อย่าเมาอย่า เมาอย่าเมาอย่าเมา
Do I?
Guys are going to stop it.
Why? That's the thing, man. Shit. Is it the way?
นายกำลังพูด กับตัวเองเพื่อน
Is the thing? Is it the why?
ไม่ใช่สิ่งที่นายคิด
Is the thing?
นายกำลังพูดกับตัวเอง
Absolute thing? Ah, fuck, man.
อย่า
I'm the thing and why.
นาย
The why of thing. What is, jeez.
ลุกเลย
I think my back hurts. Ah.
พูดกับตัวเองเอาไว้ กินขนมจนเมา
Observe, Wickenburg Canyon High, state funded.
กินขนมจนเป็นบ้า
Oh my God, ew.
There are some very dark things going on there in the name of so-called science.
เอวโอ้ my god เอว
In fact, our recent intel tells us they are harvesting.
ใครพูด ใครพูดกันเนี่ย เปิดประตูเข้าไปดู
Stem cells. Now,
ไม่มีดู
stem cells are
งั้นเราลองไปที่อื่น
woman's belly button.
วันนี้ก็นอนกันหน่อย ปวดหัวเหลือเกิน แล้วก็ปวดหลังดี ตื่นวันนี้จะมีอะไร บ้างนะ ตอนนี้กลางคืนหรือยังเนี่ยจะได้พาน้องเขียวไปซิ่ง ก็ดึกแล้ว น้องเขียวมาตาลุกแล้ว ไอ้เบื่อโดนไปครั้งหนึ่งนะ ไม่ใช่น้องเขียวแหละ น้อง <laughs> พี่ของน้องเขียวแบบ ก็ใช่แล้วบายบายไปแล้ว น่าสงสาร ถอยไปถอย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  ถอย ถอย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  เอ็ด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  ถอยถอยถอย ถอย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  ถอย
Wrong with you, boy? Waiting on Tanisha when a real woman
อ้อยชนหน้าน้องเขียวนะน้องเขียวอยู่อีกนิดนึงเลย ต้องได้แล้วล่ะ จอนนี่คิดว่าต้องได้ งานนี้ บีบแต่ลองเรียกเขาดูดิจะเรียกติดปะวะ จะเรียกติดปะวะ มันจะเรียกได้ปะ ไม่เอาอ่ะ กูลองถอยหลังเรียก โอ้ย โอเคนะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe บายบายจ้าจุ๊บบ๊ายบาย